รู้หรือไม่วิหารแห่งซุสที่ปรากฏในเฮอร์คิวลิสนั้นเคยมีอยู่จริงๆ วิหารแห่งซุสนะครับที่ปรากฏในเพลง Go the Distance นะครับฉากของเฮอร์คิวลิสที่มาวิหารของซุสครับที่จะอธิษฐานต่อเหล่าทวยเทพและที่นั่นนะครับเขาพบว่าซุสคือพ่อของเขาซึ่งประเด็นนะครับมันอยู่ที่ว่าวิหารแห่งนี้นะครับมันเคยมีอยู่จริงๆครับเพราะที่นี่นะครับคือวิหารโอลิมเปียนซุสที่ตั้งอยู่ในประเทศกรีซโดยวิหารแห่งนี้นะครับน่าจะสร้างขึ้นมาแล้วราวๆสี่ร้อยห้าสิบปีก่อนครับและจุดที่สำคัญที่สุดของที่นี่นะครับเคยมีรูปปั้นมหึมานะครับของซุสที่เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณครับที่สร้างขึ้นจากงาช้างโดยบัลลังก์นะครับทำมาจากอัญมณีล้ำค่าสูงประมาณสิบสามเมตรที่ใช้เวลาสร้างถึงสิบสามปีเลยทีเดียวฮะแต่น่าเสียดายนะครับรูปปั้นนี้ในปัจจุบันนี้นะครับไม่มีให้เห็นแล้วเพราะรูปปั้นนี้นะครับสูญหายและคาดว่าน่าจะถูกทำลายครับโดยสาเหตุการถูกทำลายนั้นนะครับก็มีการเล่าที่มันแตกต่างกันไปครับแต่มีการคาดเดาลักษณะของรูปปั้นนี้นะครับโดยมีหลักฐานจากรูปบนเหรียญและแบบจำลองที่นักโบราณคดีนะครับจำลองขึ้นมานั่นเองครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง